สวัสดีครับ ผมพี่วินัย จะมาส่งตรงข่าวสารวินัย คุณธรรม จริยธรรม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องประมาทจนเป็นเหตุให้รถยนต์ราชการหาย นายสอง ข้าราชการ ได้นำรถยนต์ราชการของสำนักงานไปใช้ปฏิบัติราชการ เมื่อเสร็จภารกิจได้นำรถยนต์มาจอดเก็บไว้ที่โรงจอดรถของสำนักงาน โดยพนักงานขับรถยนต์ซึ่งเป็นผู้ดูแลรถยนต์คันดังกล่าว ได้ขอให้นายสองเสียบกุญแจไว้ในรถยนต์ และไม่ได้ปิดล็อกรถยนต์ เพราะจะนำรถยนต์ไปล้างทำความสะอาดหลังจากนำรถไปใช้
คุณสองครับ เสียบกุญแจไว้ในรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมนำรถไปทำความสะอาดให้
ขอบคุณครับ
แต่พนักงานขับรถยนต์ไม่ได้นำรถยนต์ไปล้างทำความสะอาด ต่อมารถยนต์คันดังกล่าวได้สูญหายไป และนายสองได้ยินยอมรับผิดชดใช้ทรัพย์สินคืนแก่ทางราชการ พฤติการดังกล่าวของนายสองเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ฐานประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการตามมาตรา แปดสิบสาม อนุมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงโทษภาคทัณฑ์ ครั้งต่อไปกลับมาเจอพี่วินัยในเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามและรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ